ครับที่ร้านครัวข้าวแกงพี่รันพี่ผู้ชายใช่ไหมครับพี่รัน
ครับ
ค่ะ
อ๋อพี่ผู้หญิงพี่ปู
ครับ
พี่หมู
พี่หมู
ค่ะ
อ๋อครับร้านก็เปิดขายทุกวัน
ขายทุกวัน
ครับผม
อ๋อข้าวแกงนี่ทำประมาณวันละกี่อย่างครับ
สิบหกอย่างครับ
อ๋อสิบหกอย่างแต่ถ้ามาช่วงบ่ายนี้อาจจะเหลือน้อย
ครับผม อาจจะเหลือน้อย
ค่ะ
อ๋อเปิดตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
สี่ห้าครึ่ง
ค่ะ
อ๋อมีเบอร์ติดต่อไหมเผื่อใครโทรถามทางคนที่มาจากที่อื่นเผื่อเขาอยากลองมาชิม
นี่ค่ะ ที่ป้ายร้านอยู่แล้ว
อ๋อบอกบอกชื่อด้วยเสียงได้ไหมเบอร์ด้วยเสียงมันจะง่ายกว่า
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกเก้าสอง
หกเก้าสอง
หนึ่งสามเก้าสาม
หนึ่งสามเก้าสามเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูที่ป้ายอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นี่ครับเบอร์โทรก็ตามนี้ศูนย์เก้าสามหกเก้าสองหนึ่งสามเก้าสาม ก็ร้านครัวข้าวแกงพี่รันนะ
ค่ะ
ก็จากที่ลองชิมคั่วกลิ้งปลาอร่อยดีครับไม่ไม่เคยทานมาก่อนปกติกินแต่คั่วกลิ้งหมู
อ๋อ <laughs>
อ๋อนี่ครับเจ้าของร้านทำเองเลย
ทำเอง
ทำเองทุกอย่าง
ช่วยกันทำนะ
ครับผมผมทำเองทุกอย่างปรุงเองทุกอย่าง
โอเคครับ อ๋อฝากร้านครัวข้าวแกงพี่รันอยู่อำเภอหัวไทร
ครับผม
ค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราช
หน้าวิทยาลัยการอาชีพหัวไทร
อ๋อถ้าใครมาไม่ถูกก็โทรตามเบอร์ที่บอกไปเมื่อกี้นะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ นี่ครับเจอร้านขายข้าวแกงครัวพี่รัน อยู่อำเภอหัวไทรใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อตำบลอะไรครับ
ตำบลไฟขาว
ตำบลทรายขาวอ๋อนี่ดูเมนูหน่อยครับ
ตอนนี้เมนูยังเหลือน้อยแล้ว
อ๋อขายดีแสดงว่า
ขายดี
อันนี้แกงอะไรครับเนี่ย
ไก่กับข้าวกล้วย
อันนี้ครับ
แกงพริกปลาทราย
นี่ครับ
นี่แกงเนื้อ
โอ้ อันนี้ผัดเป็ด
นั่นแกงเนื้อปลา
โอ้
เนื้อปลา
โอ้ขายดีนะเหลือไม่กี่อย่างแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวลองลองชิมดู อันนี้อะไรอร่อยสุด
อร่อยสุด
อร่อยทุกอย่างนะ
อร่อยทุกอย่างส่วนมากจะเป็นแกงส้มที่อร่อยอยู่
อ๋ออันนี้แกงอะไร
นี่แกงพริกปลาทราย
เดี๋ยวอันนี้กัน
แกงเนื้อวัว
แล้วก็กินกับอะไรดี
ร้านนี้ก็มีนะร้านนี้
อ๋อด้านนี้ก็ยังมี
นี่นี่ขึ้นชื่ออยู่ตุ๋นมะระซี่โครงหมู
อ๋ออันนี้ถ้วยเท่าไหร่
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบไม่กินมาเยอะเลยเรากินไม่หมด
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เป็นปลาหวาน
ปลาหวาน อันนี้ผัดปลาเนี่ย
ค่ะ
อ่าสองอย่างแล้วกันลองชิมดู
เอาแกงอะไรนะ
แกงนี้
ปลากับ
กับอันนี้กันกุนเชียง
กุนเชียง
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ขายน้ำพริกด้วยเป็นน้ำพริกนะ
เป็นน้ำพริกแมงดา
อ๋อน้ำพริกแมงดาอ๋ออันนี้คนขายชื่อพี่รันไหมไม่ใช่ หมายถึงว่าป้าชื่อรันหรือเปล่า
อ่า
อ๋อพี่ผู้ชายเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ชื่อพี่อะไรครับ
อันนี้พี่หมู
พี่หมูอ๋อน้องสาวอ๋อขายกันหลายคนนะช่วยขาย
น้องสาว ค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวลองชิมสักจานหนึ่ง
ค่ะ
โอเคครับ นี่ครับ อันนี้ผัดอะไรครับ
ผัดคั่วกลิ้งปลาเนื้อปลา
โอ้น่ากินครับนี่ถ่ายให้ดู จานนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่สิบบาทค่ะ
อ๋อไม่แพงจานใหญ่ เดี๋ยวลองชิมดูคั่วกลิ้งปลานะ
จ้า
ปกติเจอแต่คั่วกลิ้งหมู นานๆเจอคั่วกลิ้งปลา
<laughs>
เดี๋ยวลองชิมดู นี่ครับได้มาแล้วครับ คั่วกลิ้งปลา มีผักน้ำพริกด้วย เดี๋ยวลองชิมดู อืม อร่อยดีครับ
ปากพูด
ใช้ใช้ได้พี่คั่วกลิ้งปลาอร่อยดี
เดี๋ยวนี้มันเป็นไร
อันนี้ร้านร้านเปิดทุกวันไหมครับเนี่ย
เปิด
มาทุกวัน
เปิดทุกวันครับ
ตั้งแต่เช้าเลยนะ
แต่เช้าเลย
ตั้งแต่ห้าโมงครึ่งเลยสิ
อ๋อตีตีห้าครึ่งตอนเช้า
จ้า
ถึงถึงตอนเย็นๆขาย
มีคนมาซื้อเยอะแยะแล้วตอนเช้า
ช่วงบ่าย สี่ตีสี่ก็ปิด
อ๋อ
หมดแรงแล้ว
เนี่ยเพราะที่ผมมาตอนนี้ก็ใกล้ๆจะหมดแล้ว อืมอร่อยดีครับ